สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะแล้วก็ดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุก Subscribe และแชร์นะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะค่ะเริ่มต้นที่ดวงภาพรวมกันก่อนกันแล้วกันนะคะชาวราศีกันย์ พลังงานดวงปักนี้นะคะภาพรวมดวงของท่านเป็นยังไงบ้าง พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้มันแปลว่าการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้ในสิ่งที่ท่านไม่คุ้นเคยมีอะไรที่แบบเราไม่คุ้นเคยมาก่อนจะเข้ามาในชีวิตเราและก็ อาจจะแปลว่าท่านมีความสุขสบายแบบชิลๆสบายๆมากขึ้นนะคะเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราก็อยากทำอ่ะเนี่ยการตัดสินใจเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะพลังงานไพ่หนึ่งดาบการตัดสินใจjudgment หรือบางท่านก็อาจจะแปลว่า เป็นงานเก่านะคะที่ทำงานเก่าเจ้านายเก่าให้โอกาสแต่มันจะเป็นไม่ใช่สิ่งเดิมๆที่ตัวเองเคยทำก็ได้นะในเรื่องงานเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆมันเป็นโอกาสดีๆของท่านที่จะทำให้ท่านพัฒนาเติบโตมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของงานเนี่ยอาจารย์มองเลยผู้ใหญ่ให้โอกาสจริงๆนะคะ หรือมันไม่ได้แปลว่าออกจากงานแต่อยู่ๆ ผู้ใหญ่อาจจะเสนอการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแล้วมันเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพล มีรายได้มีผลประโยชน์ที่อาจารย์ขอปรับกล้องนิดนึง มีรายได้มีผลประโยชน์ที่ค่อนข้างเยอะแต่งานมันก็อาจจะ เหนื่อยหน่อยนะทำเยอะหน่อยแต่มันคุ้มค่านะ นะคะอาจารย์มองอย่างนั้น เนี่ยหรือท่านไปแข่งขันอะไรก็ตามจะมี การประกาศความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าท่านไปสอบหรือรอผลสอบรอการประกาศอะไรอยู่ก็ตามเป็นเรื่องนี้ก็ได้ก็คือชัยชนะความสำเร็จหรือใครมีคดีความฟ้องร้องอะไรอยู่มันถึงเวลาที่จะต้องตัดสินละ ท่านก็ชนะด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความดีของท่านด้วยอยู่ท่านจะ เป็นคนที่อยู่ ในศีลธรรมอันดีงามอาจารย์มองอย่างนั้นนะ นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะอัศวินดาบ5ดาบท่านได้ด้วยความสามารถนะ ไม่บางท่านเดี๋ยวเอ๊ะเราได้เนี่ย เพราะแบบเขาเรียกว่าความเสน่หาหรืออะไรหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะคือความ ความคุ้นเคยหรือความใกล้ชิดมันอาจจะไม่ได้เชิงชู้สาวนะ บางท่านอาจจะคลางแคลงในความสามารถของตัวเองที่ตัวเองได้ตำแหน่งนั้นที่จริงอ่ะมันได้ด้วยความสามารถของตัวเองนี่แหละ นะคะโดยเฉพาะมี The Empress อ่ะ ท่านเป็นนักปกครองที่ดีหรือเป็นคนที่ เวลาทำงานร่วมกับคนอื่นน่ะ ท่านเป็นคนดีมีเมตตามีความสามารถ คนเขาถึงรัก นะคะท่านไม่ได้ใช้อำนาจไง ท่านใช้ เขาเรียกว่าทั้งพระเดชพระคุณก็ได้แต่มันไม่ได้แปลว่าการใช้อำนาจกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นจึงได้มาด้วยความสามารถเนาะ ถ้าอาจารย์มองเรื่องของการได้ตำแหน่ง ได้ โปรโมทนะแบบนั้นก็ได้นะคะในเรื่องงานหรือบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ มีการทำธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้นก็ได้ธุรกิจตัวใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นก็ถือว่าทำสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานนะการธุรกิจการเรียนเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆดวงจะบอกงั้นส่วนการเงินเนี่ยแน่นอนค่ะมีเดอะซันกับ9เหรียญขึ้นมาถ้าใครเครียดในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เนี่ยปักเนี้ยนะคะ รายได้เงินจะเพิ่มขึ้น นะคะมีโอกาสดีๆ เข้ามานะ ทำให้ท่านมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นจากที่เป็นอยู่แต่เหนื่อยหน่อยแต่รายได้มันเพิ่มขึ้นนะ การเงินจึงมองว่าปังและได้มาจากความสามารถตัวเอง นะคะถ้าอยากได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะขอพร นะคะไพ่ พระสังฆราชนะคะขอพรกับเทพองค์ไหนก็ได้ที่ท่านเคารพศรัทธาหรือ ขอพรจากพระแม่อุมาก็ได้ก็แล้วแต่นะความเชื่อถือแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถึงไงอาจารย์มองว่าปักนี้การเงินท่านก็ดีอาจจะมีเกณฑ์ลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่เลขท้ายรถเลขบ้านเนี่ยอย่างนี้ก็ให้โชคก็ได้ จากดวงนะคะส่วนความรักนะคะใครทะเลาะเบาะแว้งเลิกกันไปก็จะกลับมาคืนดีกันเริ่มต้นกันใหม่ได้อะไรประมาณนี้ นะคะแต่ก็มีบางคนนะก็ต้องบอกจริงๆมีเป็นบางคน อาจจะตัดสินใจเลิกกับคนเก่าจริงๆแล้วเริ่มต้นกับคนใหม่ก็มีเหมือนกันนะ นะคะแล้วก็จากกันด้วยดีได้นะคะมันไม่มีไพ่ถึงขั้นแบบ ถึงจะมีอัศวินดาบกับห้าดาบก็เถอะแต่ภาพรวมของดวงอ่ะมันดีนะคะความรักจะมีขัดแย้งความไม่เข้าใจแต่ในที่สุดก็จะปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเลิกก็เลิกกันโดยดีถ้ากลับมาก็ แบบกลับมาแบบทำตัวดีขึ้นอาจารย์มองงั้นนะคะ โอเคเรามาเจาะความรักคนมีคู่อีกครั้งนะ เพราะภาพรวมเนี่ยมันจะพูดได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ พลังงานดวงคนมีคู่ชาวราศีกันนะคะ พลังงานไพ่อัศวินดาบสองดาบ บางท่านนะคะ อันนี้จะเป็นดวงคนมีคู่หรือคนที่มีปัญหาอยู่ น่าจะแปลว่าความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งและโอ้โหการจบความสัมพันธ์ไปแล้วด้วย นะ แล้วยังไงอีก เจ็ดดาบเหมือนท่านไม่พอใจเนาะเสียใจไม่พอใจ สิ่งที่ท่านทุ่มเทกับเขาไปอ่ะเหมือนเขาไม่ได้เห็นค่าเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนชาวราศีกันจะมองว่าท่านทำดีกับเขามาตลอดทุ่มเทกับคนนี้ให้ใจ เต็มที่นะคะทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่สิ่งที่ ได้รับกลับมามันคือความเสียใจความ ทุกข์ใจนะคะการหักหลังทรยศเนี่ย นะคะนี่คือ สิ่งที่คนมีคู่เจออยู่เนาะไพ่บอกแบบนั้นเลย เหมือนเขาโหดร้ายในเรื่องของคำพูดการกระทำ กับท่านมากๆอ่ะ ขอดูเขาอ่ะ ทำไมไพ่ถึงบอกอย่างนี้นะคะเขาคนนึงนะเขาเป็นยังไง ความรู้สึกของชาวกันเป็นอย่างนี้แล้วคนนั้นล่ะ คนนั้นเขาเป็นยังไงเขารู้สึกอย่างไร โอ้โหตอนนี้เขาเครียดเลยเครียดปวดหัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เขารู้นะว่าเขาใช้อารมณ์กับคุณมากเลยอารมณ์คำพูด ไม่ถนอมน้ำใจเลยโอ้โห แบบ พลังงานห้าดาบกับชาลีออตคือมันเป็นพลังงานของความ บู๊อะความบู๊ความ ทำอะไรด้วยอารมณ์ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ เขาเสียใจอะตอนนี้เพราะไพ่ห้าดาบมันกุมขมับเลยอะ ในสิ่งที่ตัวเองอะทำไปเนี่ยนะคะน่าจะเป็นเรื่องความเจ้าชู้แหละแบบนี้นะ The Lover รักซ้อนรักสามเศร้า มันมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วเขาก็น่าจะเหมือนกับลุ่มหลงแล้วก็ทำให้พลั้งเผลอคำพูด อะไรที่ทำให้เขา ไม่ได้บางครั้งก็ไม่อยากที่จะใช้คำพูดแรงๆแต่มันทำไปแล้วก็ นึกขึ้นมาแล้วก็เสียใจนะ กังวลใจเสียใจเนี่ยมานั่งทบทวนอยู่เนี่ยคิดมากเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็อยากกลับมาขอโทษขอปรับความเข้าใจนะคะก็เหมือนยังลืมคุณไม่ได้อะก็รู้ว่าตัวเองผิดนะถ้าเป็นอย่างนี้เขารู้ว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นชาวกรกฎชาว เมถุนชาว มีนนะคะหรือธาตุลม ตุลกุมเมถุน ก็ได้เนาะ ประมาณนั้น แล้วยังไงต่ออ่ะ เขาจะทำยังไงต่อนะคะ ก็ต้องพูดคุยกับคุณให้ได้อ่ะสองไม้ต้องเจรจา นะคะต้องพยายามที่จะทำให้คุณเข้าใจเขา ต่อให้มันจะยากเย็นแสนเข็ญในการง้อในการที่จะทำให้คุณไว้วางใจมันก็ไม่ได้ง่ายเลยเขาก็รู้นะถ้าคุณแบบ ถ้าชาวกันบทจะดื้อขึ้นมาก็ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขารู้นิสัยคุณเหมือนกันนะคะเขาก็ กังวลนะภาพกังวลใจนะคะที่อาจารย์เห็นนะแล้วยังไงอีกอะThe Hangman แต่นั่นแหละเขาก็จะพยายามนะคะต่อให้มันยากแค่ไหนอะนะเขาก็ต่อให้คุณจะปั้นปึ่งหรืออะไรยังไงกับเขาก็ตามเขาจะไม่ถือสาอะไรเลยแล้วเขาจะยอมรับสภาพทุกอย่างนะคะสามเหรียญจะมีความพยายามในการที่จะต้อง ทำดีกับคุณให้มากให้มากขึ้นหลายๆเท่าเลยอะนะคะนี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจแล้ว เขาจะต้องกลับมาแบบหนึ่งนะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างแล้วกลับมาทำดีกับคุณหลายร้อยเท่าทวีคูณนั่นแหละนะคะโอเคแล้วคุณล่ะ คุณยังไงคุณให้โอกาสเขาไหม พลังงานไพ่ Page Pentacle 9เหรียญเหมือนไพ่ก็ออกมาดีนะชาวกันนะ7ถ้วยก็น่า จะให้โอกาสในการกลับมาคุยล่ะค่ะ นะคะไพ่จะขึ้นประมาณนั้นแล้วก็ Tower นะคะ อธิบายเหตุผลนะ9ถ้วยที่ มันทำให้คุณกับเขามีปัญหากันเนี่ยนะที่จะกลับมานี่จบจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็ต้องการข้อเท็จจริงมันต้อง มีความชัดเจนมีอะไรที่ทำให้เขาทำให้คุณเชื่อใจเขาได้อะคุณก็จะให้โอกาสนะคะไพ่ก็จะขึ้นประมาณนี้ โอเคเรามาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณบ้าง ข้อความจากเขานะคะที่อยากจะบอกคุณผ่านไพ่ My Love My Love นะคะ เขาอยากบอกอะไร เขาอยากบอกอะไรเนี่ยค่ะเขารู้สึกผิด ก็เหมือนไพ่ใบนี้แหละค่ะเนี่ยคือรู้สึกผิดมือกุมขมับเลยอะนะรู้สึกผิดกับคุณ บางครั้งเขามีความรู้สึกว่า เขาอยากให้คุณรักเขามากกว่านี้ <laughs> แปลกเนาะ ที่จริงคุณก็รักเขาอยู่แล้วแต่เขากลับมีความรู้สึกว่ามันยังไม่มากพออยากถูกรักมากกว่านี้อะไรอย่างนั้นน่ะเหมือนมีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง นะ อยากเป็นที่สนใจ แสดงว่า ลองดูนะชาวกันคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาหรือเปล่าคุณสนใจเขาน้อยไปหรือเปล่า ไพ่ถึงขึ้นข้อความแบบนี้นะแล้วยังไงอีกเนี่ยนี่จริงๆอ่ะ your attention นะเนี่ยเขาอยากให้คุณสนใจเขาจริงๆนะเขา เขารู้สึกแบบทุกข์ในช่วงนั้นที่คุณไม่สนใจเขา เขารู้สึกว่าความรักไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ลองไป ทบทวนเนาะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีช่วงไหนที่คุณ ยุ่งหรือวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรหรือ เรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณมากเกินไปจนละเลยเขาอะประมาณนั้นที่เขาอยากจะบอกนะโอเคขอไพ่คำแนะนำค่ะ พลังงานไพ่นะคะไพ่คำแนะนำบอกว่ายังไง บอกว่า หมายเลขหนึ่งอะนะมันคือ The Magician นั่นแหละภาพบอกว่าวิทยาการ Science การทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้น่าจะบอกถึงคำแนะนำก็คือการเริ่มต้นกันใหม่นะคะการ จูนเข้าหาการศึกษาการเรียนรู้กันให้มากขึ้นความต้องการของอีกฝ่ายเป็นยังไงนะคะใบที่สองบอกว่าความสุขแล้วเราจะเจอความสุขนะคะหมายเลข10ถ้วย happiness นะความหมายเห็นไหมถ้าเราเริ่มต้นกันใหม่และทำความเข้าใจกันใหม่คุณจะเจอความสุขความสมหวังได้นะคะแล้วก็ไพ่บอกว่ายังไงอีกโอ้โหมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วนะคะบางครั้งชีวิตคนเรามันก็นี่แหละ มีขึ้นมีลงความรักเหมือนกันมันถ้ามันคือคนที่ใช่มันก็หมุนกลับมา วัฏจักรคือไซเคิลคือวงกลมอะนะคะเพราะเขาคนนี้เป็นคู่คุณนั่นแหละไพ่ก็น่าจะบอกคุณอย่างนั้นนะคะชาวกันนะ โอเคอาจารย์ขอดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ เก้าดาบนะคะก็เป็นพลังงานของความวิตกกังวล ในเรื่องของความรักเหมือนกับหวาดกลัวอยู่ในใจก็ได้ว่าดวงเรามีคู่ไหมจะเจอใครที่ใช่หรือเปล่านะจะมีใครดีๆเข้ามาในชีวิตไหมคือวิตกกังวลบางครั้งก็แอบที่จะเหมือนกับเอ๊ะ ดวงเรานี่มีคู่ไหมอ่ะบางคนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันมีคู่กับเขาไหมมีดีๆไหม อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนคิดแต่จริงๆแล้วปักนี้คุณจะมีคนดีๆเข้ามานะ สี่ไม้เท้าหนึ่งเหรียญน่ะเป็นคนใหม่ไม่ใช่คนเก่า return นะเป็นความรักใหม่ๆคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตได้นะคะ คนเก่ามันจบไปแล้วจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะ ค่อนข้างแบบ รอบคอบ นะคะระมัดระวังรอบคอบถึงแม้จะมีคนใหม่เข้ามาคุณก็จะให้แค่ความเป็นมิตรภาพก่อนคุณจะไม่ให้ใจใครง่ายๆเนาะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจารย์มองจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ยเข้ามาได้นะและยังไงอีกไพ่ lover ความรักนะคะ ไพ่อัศวินดาบไพ่มันก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปใบสุดท้ายเป็น2ถ้วยเลยโอเคทีนี้มันก็น่าสนใจแล้วล่ะแบบนี้นะคนโสดนะเพราะฉะนั้นคนนี้เข้ามานะคะอาจจะเป็นคนที่เคยมีชีวิตที่ล้มเหลวผิดหวังในความรักเหมือนกันกับคุณก็ได้ พอเป็นคนที่มี ความมีปัญหาในอดีตเหมือนกันก็ได้เนาะนะคะ มันจะทำให้เข้าใจกันได้เร็วอาจารย์มองงั้นไม่งั้นคงไม่ขึ้น2ถ้วยเนี่ยถ้าตีไพ่ขึ้นไปทั้งหมด2ถ้วยราชาไม้1เหรียญจึงมีการ ให้ความรู้สึกดีๆด้วยการพูดคุยและพัฒนาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะในปักนี้นะคนโสดนะโอเคมาดูไพ่ ขยายด้วยไพ่ ออราเคิลนะชุดจุดเทียนนะ คุณจะไม่เหงาอีกต่อไปเนาะไพ่บอกว่างั้นโอ้โหโชคลาภก้อนใหญ่ๆเลยนะคะคุณจะมีโอกาสดีๆคุณจะไม่เหงาไม่เศร้า ไม่ห่อเหี่ยวไม่แบบอะไรแบบผิดหวังอีกต่อไปแล้วจะมีคนเข้ามายื่นโอกาสดีๆเป็นแสงสว่างในชีวิตของคุณโอ้โหไพ่เทพเทวดาก็ได้นะจักรวาลกำลังนำสิ่งดีๆฟ้าเปิดดวงเปิดให้คนโสดแล้วนะคะก็น้อมรับไลค์แชร์นะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ